สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเขยร้อยเอ็ดเฮ็ดเกษตรอยู่ณเวลานี้ครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงเถาองุ่นครับ เป็นองุ่น สายพันธุ์ไวน์มะละกา มีเมล็ดครับ ยอดยาวพุ่ง ข้อยาว ที่สำคัญ ดินต้อง ดีครับ ครับผมก็จะ พันให้เขาเลื้อย ตามข้อใบ เราก็ จะเห็นสังเกตได้ว่า มียอดเขาเราต้องเด็ดทิ้งเลย นี่ครับ ทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดาย เราจะเลี้ยงเฉพาะยอดหลักยอดเดียว ยอดที่ออกตามข้อใบเราต้องเด็ดทิ้งให้หมดครับ นี่ครับเด็ดทิ้งเลยครับ เด็ดทิ้งเลย นี่ตามพอถึงตามที่เรากำหนด ผมก็จะตัดยอดเลยนะครับ นี่ครับ จะตัดยอด ชึบ อีกประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ครับ เขาก็จะแตกกิ่ง แตกยอด แล้วก็เลี้ยงเป็นกิ่งงามซ้ายขวาไปเลย ดูสภาพใบครับ นี่ได้ปลูกได้เดือนครึ่งครับ องุ่นไม้มะละกาผมเพิ่งให้ปุ๋ยรอบที่สอง ผมจะให้ทุก10 วัน นี่ครับสูงประมาณ เมตรครึ่งน่าจะได้ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอดูวิธีรัดกิ่งครับ เครื่องรัดกิ่ง ชุดเรียบร้อยครับ เครื่องรัดก็ผมก็ซื้อตามเว็บออนไลน์ Lazada ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ